แล้วก็ดันขึ้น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 
ดันขึ้นให้ตึง ถึงปุ่มข้างบน
เหยียบด้วยลูกเหยียบด้วย
เหยียบด้วย
นั่นแหละ นั่นแหละ
ว้า ว
เหยียบเหยียบขามันด้วยนะ
อ่ะอีกอ่ะอีกสี่มุมอีกสามมุมเก่งเว้ย
นั่นแหละเหมือนกัน
ว้าว อ่ะคราวนี้ยกมานี่เลย
เวลาจะเอาขึ้นก็ใช้มือกอดหัวหน้ามือ
<laughs> ยกคนเดียวได้ไหมนี่
ได้ยกตรงกลาง
ยกตรงกลาง
ฝึกดู
มาวางตรงนี้ ลูกจะได้เย็นๆไม่โดนแดด
ระวังขา
โอเค ว้าว เลิศ
นี่ไง
อันนี้พอตอนเก็บเอาขาลงก่อน ตอนเก็บเอาขาลงก่อนแล้วก็กดปุ่มนี้ แล้วก็หุบร่ม ขอบคุณท่านคุณสื่อ <laughs> ปีเตอร์จ่ายค่าข้าวร้อยยี่สิบลูก เพื่อนๆถ้าอยากจะสั่งข้าวนะคะมีตามสั่งให้เลยเนาะพี่เนาะข้าวผัดข้าวผัดกะเพรานะกล่องละสามสิบห้าบาท
ค่ะ
เนาะ มาอุดหนุนกันได้ที่คุณตุ๊กตา เบอร์อะไรคะพี่
ศูนย์หกสี่สองสี่เจ็ด สี่แปดห้าสอง
ศูนย์หกสี่สองสี่เจ็ดสี่แปดห้าสองนะคะอยากจะเอาไปทำโรงทานหรือว่าจัดงานแต่งงานบวชสั่งได้เลยเราทำให้เป็นกล่องเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ตุ๊ก